ให้เห็นกันแบบใกล้ๆนะคะ
I want to see how
จระเข้ในแม่น้ำจะๆนะคะอ้าเข้าไปใกล้มากเลยค่ะ ถ้ามันเปิดปากใน
Something's so
งอมันกลัว ค่ะ
Back onto the beach.
อ่าใช่ใช่มันกลัวคนค่ะลงไปในแม่น้ำนะคะ ข้างหลังเป็น นี่นะคะ เห็นปะคะเห็นปะ
Iguanas.
อีกัวน่าเห็นปะคะอีกัวน่าสีเขียวข้างหลัง
Look at the green one on the beach. Look at the green one, guys.
อ่า สกายกำลัง จะบอกให้
Right here on the beach on the left side to the dock.
ให้จให้จระเข้ขึ้นไปกินอีกัวน่าข้างบนค่ะ
The green one is coming No.
Oh, wow!
ว้าวว้าวนี่ค่ะว้าว
We want to pull them out. Primero más Miche para sacarlos, salimos y todo el
เห็นแล้วหิวข้าวนะ Gosh
Look at that, the tails come up.
really Can I get in closer? โอ้โห มันว่ายน้ำถอยหลังแล้วด้วยค่ะ คือถ้ามัน attack เรือขึ้นมาจะเป็นไงคะ Damn. Maybe come back to the boat. Come closer. นี่นะคะ ตัวเป็นๆค่ะ คือเขาบอกว่า crocodile กับ alligator นี่ต่างกันนะคะ คือ crocodile นี่จะไม่ aggressive นะคะ คือ alligator นี่น่าน่ากลัวกว่า นี่นะคะ มีอีกตัวหนึ่ง
There's another one coming too.
อืมอีกตัวหนึ่งตรงนู้นนะคะใกล้ๆเฮ้ย ตัวกำลังจะมา ตัวเห็นตาไกลๆแล้ว โอ้โห หางเป็นๆค่ะ อ๋อสองตัวแล้วค่ะ อีกตัวมาแล้วค่ะ เห็นปะคะ โอ้โห มันกำลังจะจูบกันค่ะ Kiss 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 no like oh my god look at that yellow eye. Oh my god they look like he looking at us. They come yeah มันว่ายน้ำมาหาเราค่ะ Oh my god อ่า
See ya.
ถ่ายแล้วค่ะ เห็นค่ะเห็น
There's another one coming.
โอ้ยมีตัวที่สามมาอีกแล้วค่ะไกลๆเห็นปะคะ
There's two right there.
ว้าว
So scared.
ไม่เคยเกิดมาในชีวิตไม่เคยเห็น อืมจระเข้ใกล้ขนาดนี้มาก่อน
Yeah, they're circling us. This boat's getting a little heavy on the side. <laughs>
เดี๋ยวเรือจะล่มนะ